สวัสดีผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์พระราม2นะครับก็ คลิปนี้เรากลับมาพบกันเป็นคลิปที่2นะครับของวันนี้นะมีล้อดีๆนำมาฝากกันเช่นเคยนะครับในช่วงเย็นนะครับก็จะเป็นล้อในร้านเรานี่แหละนะครับซื้อมาขายไปเทิร์นไปเทิร์นมาทุกวันนะครับล้อตัวนี้นะครับจะเป็นล้ออีกหนึ่งตัวที่เป็นเรียกได้ว่ายอดนิยมเลยนะครับของรถ Camry นะครับก็คือตัวนี้จะเป็นล้อ Camry ลาย15ก้านนะครับเป็นล้อตัวไฮบริดนะครับเป็นตัว minor change ละกันนะครับก่อนเข้าสู่ New Honda Toyota Camry ตัวใหม่ นะครับล้อตัวนี้เป็นลาย15ก้านตัวนี้ล้อแท้ นะครับสังเกตลายดีๆมันจะเป็นลาย3ก้านนะครับเป็นง่ามแล้วก็มีทั้งหมด15ก้านรวมกัน นะครับเป็นล้อยอดนิยมเลยนะผมบอกได้เลยมีลูกค้าถามหาตลอดนะครับล้อแท้หายากนะครับเดี๋ยวเรามาดูหลังล้อกัน นะครับมาดูหลังล้อนะ ตัวนี้นะครับวิธีดูล้อแท้นะครับจะมีสัญลักษณ์โตโยต้า นะครับหลังล้อนะชัดเจน นะครับแล้วก็เป็นขอบ17กว้าง7นะครับออฟเซ็ตอยู่ที่45นะครับออฟเซ็ตอยู่ที่45นะครับเป็นล้อแท้นะครับตัวนี้ นะครับล้อตัวนี้ผลิตเมื่อปี15นะครับเดือนพฤศจิกายน15 November นะครับก็ตามปีเขาแหละนะครับ นะล้อแท้นะครับผมตัวนี้นะครับสวยงาม นะครับ ล้อตัวนี้นะครับเป็นสเปครูน็อตนะครับ5รู114.3 เพราะฉะนั้นเขาจะใส่ได้กับรถ Toyota 5รูนะครับมาตรฐานทุกคัน นะครับสนใจสอบถามมาได้นะครับทั้งชุดตอนนี้หายากราคาไม่แพงจับต้องได้ นะครับหน้าร้านเราเป็นเต็นท์สีขาวแดงนะครับพอดีตอนนี้อาจจะดูมืดๆหน่อยเพราะว่าก็ฝนกำลังจะตกนะครับช่วงเย็นนะครับบรรยากาศดีนะครับเดือนนี้วันที่ผมไลฟ์อยู่เนี้ยเดือนพฤศจิกายนนะครับอีกไม่กี่วันจะสิ้นเดือนแล้วก็จะเข้าสู่เดือนธันวาคม เดือนสุดท้ายนะครับก่อนจะหยุดปีใหม่นะครับบางบริษัทหยุดกัน10วัน นะครับถามว่าจริงเหรอก็จริงนะครับผมก็อย่างบริษัทเพื่อนผมก็หยุดกันเลย10วันยาวๆเลยนะครับตั้งแต่วันที่25ถึงวันที่5นะครับเดี๋ยวร้านเราเดี๋ยวเราประกาศอีกทีนึงนะครับว่าหยุดวันที่เท่าไหร่เดี๋ยวต้องไปคุยกันก่อนนะครับยังไงเดี๋ยวมีแจ้งผ่านหน้าเฟซนะครับวางแผนเปลี่ยนล้อเป็นยางล่วงหน้าได้เลยนะครับ เรามีจัดโปรล้อพร้อมยางราคาไม่แพงนะครับมีทุกรุ่นทุกยี่ห้อเลยนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์ขอฝากไว้นะเดี๋ยวคลิปหน้าโอกาสหน้าเรากลับมาพบกันใหม่ นะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ